สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นเด็กส่งพิซซ่าได้เวลาส่งพิซซ่า เออ พี่พี่เอาพิซซ่าไหมพี่ เฮ้ยเอาจ่ายตังค์เลยเหรอ ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวคุณขึ้นมาก่อนดิคุณตกลงเอาไหมเนี่ยแต่เขาจ่ายตังค์มาแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับไปละ พิซซ่าไหมครับน้อง เฮ้ยน้องอย่าเดินหนี Order me please Do you want pizza Onion สิบดอลจ่ายมา จ่ายมาซะจ่ายมาซะเฮ้ยใครจะจ่าย โอ้จ่ายมาเยอะเอาไปคุณผู้หญิง ปึ๊บ เอาคนนี้เอาไป <laughs> พิซซ่า Thank you so much Thanks ไปแล้วเด้อ คนขายพิซซ่าปกติต้องรอรอเขาสั่งก่อนแล้วค่อยมาส่ง อันนี้แบบมาตามหาลูกค้าเลยเฮ้ยถ้าเรารอแต่เขาสั่งเราก็ไม่ได้ขายหรอก ตืดตืดรีบตืดตืดแลงโกตอนนี้อยู่เซิร์ฟนอกครับอนโนยันคุยยากคุยยากบางทีก็ไม่เจอเซิร์ฟคนไทยนะ You see my son เห็นลูกชายฉันไหม บ้านที่ยี่สิบสองขายอาหารตามสั่งจ้ะ รับต่อ <laughs> ไหนว่าอันนี้ไงบ้านที่ยี่สิบสอง ไหนว่ามีอาหารตามสั่ง เขาเปลี่ยนละ ราชสิทธาราม อ่านถูกไหมวะเทคนิคราชสิทธารามใช่ไหมหรือว่าราชราชสิทธารามพิซซ่าไหมครับพี่ได้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับใครมันไปเล่นรถเราวะเนี่ยเฮ้ย รถไม่ใช่ของเล่น ปึ๊บเอาไปเลยครับ ทานให้อร่อยนะครับครับพิซซ่าไหมครับพี่เอาครับกี่บาทครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเคเค ปึ๊บ นี่ครับ ทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยพิซซ่าขายง่ายดีป่ะ บ้านที่สิบหกหาเพื่อน หาเพื่อนหรอ หาเพื่อนเล่นด้วยเดี๋ยวผมขายพิซซ่า พิซซ่าไหมครับน้อง สวนผักเลขที่สิบสามมาดูสวนผักค่ะ มาขายพิซซ่าครับ นี่หรอ คนที่เป็นเจ้าของ สนใจพิซซ่าไหมพี่ ไม่ โอเคครับ อาจารย์มด โรงเรียนก็มีเรียนภาษาไทยรบกวนหรือชอบสีมาได้เลยนะโอเคอย่างแรกวิชาคณิตเฮ้ยเขากำลังสอนคนเดียวเองเหรอ ความสามารถของสัตว์เป็นอะไรเอ้าไหนว่าวิชาคณิตนักเรียนทั้งหมดสวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีนักเรียนทั้งหมดเอามีเรียนอยู่คนเดียวเนี่ยเราไปเรียนด้วยดีปะ มาสมัครครับสัตว์มีมีร่างกายยังไงไม่มีใครมาเรียนเลยเหรอนี่ไงผมมาแล้ว เฮ้ยมามามาเออใครเป็นรองหัวหน้าวิชาแรกภาษาไทยอ่ะเมื่อกี้เป็นคณิตภูผามีอะไรมีภูเขาครับจารย์นักเรียนลองทาย <laughs> จานมามองหน้าจานมาใกล้ผมทำไม โอเคเอาโอเคเหรอนักเรียนต้องตอบสิ ชิชาหัวหน้าห้องเรียกคนนี้นะชิชามีเขาปะคะเฉลยภูผามีใบโบกใบบัวมีไก่เหรอคะโอเคครับจานไปห้องน้ำกันไหม <laughs> ชวนใครวะขออนุญาตจานดิ เอาออมสินโดดเรียน <laughs> ขอคู่กันเดี๋ยววิชากลับบ้านออมสินโดดเรียนครับจานไปห้องนอนอาจารย์เลยหืมไปห้องนอนอาจารย์ทำไมไปสร้างบ้านค่ะออมสินน่ะครูคะหนูกับชิชาขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมสร้างบ้านอะไรในเวลาเรียนห้องน้ำกันชิชาแล้วเหลือผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นเด็กเรียนเป็นนักเรียนดีเด่น <laughs> นั่งอยู่ตลอดเฮ้ยแต่นี่มันก็ดึกแล้วนะจานปล่อยยังน่ะ เอากำลังจะถามว่าเลิกเรียนกี่โมงพรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนนะ <laughs> ไม่มีโรงเรียนแล้วทำไมโรงเรียนนี่สอนแป๊บเดียวเองอะทำไงดีไม่มีโรงเรียนพวกเธอพวกเธอว่าไงเธอว่าไงไปเรียนที่โรงเรียนจริงๆไหมไปสิเธอเอานี่ไง มีคนอยู่อยู่เป็นอ้าวนางรำครูตาลผอวันนี้วันฮาโลวีนอ้าวแต่งตั้งฮาโลวีนผมจะมาเรียนคุณมาฮาโลวีนอะไรเนี่ยนายชื่ออะไรชื่อพิซซ่าจริงเหรอไม่จริงอ่ะแล้วกลับก่อนนะตอนเช้าเจอกันร้านไอติมเคเคสาวชวนเจอร้านไอติมว่ะตอนเช้าไปด้วยครูครับเรียนกี่โมงวันนี้วันฮาโลวีนหยุดโอเคฮะเรียนตอนไหนเรียกด้วยเฮ้ยตอนนี้มันเช้าแล้วนี่ว่ามีคนนัดเราอยู่ร้านไอติม <laughs> ไหนวะเรารออยู่ร้านไอติมแล้วเธอโดนบิดแล้วเนี่ยโดนบิดนัดละชิชาพรุ่งนี้ใส่ชุดเนตรนารีมานะใส่วันพฤหัสเฮ้ยชิชามาแล้ว <laughs> ใส่ชุดเนตรนารีจริงว่ะไหนว่าเจอร้านไอติมไงเราไปรอตั้งนานเรียนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยเหรอจานมันนานนะเนี่ยโอ้เรียนวันนี้ไม่ได้เหรอครับจานได้คะใช่คะใส่ชุดมาแล้ว <laughs> เออคนอื่นเขาใส่ชุดจัดเต็มมาแล้วนะหยุดชดเชย <laughs> ไปเรียนได้เลยค่ะกูไฟไหม้โรงเรียน รถดับเพลิงครับไม่มีนะช่วยกันช่วยกัน <laughs> ช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับทุกคนสามัคคีเยี่ยม เยี่ยมมากทุกคนเธอว่าไงเธอใส่ชุดลูกเสือสิ ลำบากอีกแล้วโอเคหาชุดก่อนเธอพูดเธอกับทุกคนเลยเหรอใช่แล้วผมจะไปหาชุดมันพิมพ์ว่าไงอ่ะพิมพ์ไทยมันจะออกปะพิมพ์ว่านักเรียนน้ำไทยจริงเหรอนักเรียนน้ำไทย โอ้ยแต่มันมีชุดเนตรนารีนักเรียนไทยเฮ้ยนี่ไงปึ๊บ นี่เป็นไงไปไปเรียนเถอะ <laughs> ไม่ได้เรียนสักทีพิซซ่าว่าไงเธอไปกินไอติมไหมไปสิจะได้กินไอติมแล้วเหรอ เอ๊บนี่โอ้นั่งหลังกระบะเธอขับสิคะ เราไม่มีใบขับขี่ แล้วตอนเธอขี่มาโรงเรียนนี่ใครขี่อะว่าว่าล่ะเธอ ไม่รู้สิสรุปจะได้ไปปะเนี่ย นักเรียน ว่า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 คาบต่อไปเรียนอะไรคะไม่รู้ตอนนี้มันมั่วอยู่เนี่ยผมจะไปกินไอติมหรือว่ายังไงเนี่ยนักเรียนไปต่อแถวก่อนต่อแถวเพื่อนๆประเทศไทยรวมเลือดชายชาติไทยเดี๋ยวรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยดินักเรียนจากเตี้ยไปส่งนะคะแยกชายหญิงนะคะโอเคครับจารย์นักเรียนทั้งหมดตรงโอเคเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จแล้วนะคะคาบแรกเรียนอะไรคะมาสมัครเรียนครับครูจะสอนอะไรล่ะครับชื่ออะไรคะจอห์นครับเธอเป็นคนชักธงชาตินะอาจารย์จนบอกว่าเคารพธงชาติเสร็จแล้วแล้วแต่พวกเธอเลยวันนี้คือวันเด็กครูจะตามใจพวกเธอ <laughs> วันที่แล้วก็ฮาโลวีนวันนี้วันเด็กเธอนั่งข้างๆเราได้ไหมพิซซ่าได้ได้เรียนวิทยาศาสตร์ครับครูผมอยู่ปออะไรครับครูเข้าห้องเข้าห้องกันทุกคนผมอยากเรียนแล้วไหนใครให้เรานั่งข้างชิชาใช่ไหม <laughs> หรือว่าวาจำไม่ได้ นี่หรอนั่งอ่ะเรานั่งข้างเธอเป็นไงจากคนส่งพิซซ่ากลายมาเป็นนักเรียนในชุดลูกเสือจอห์นครับมาหาครูที่ห้องพักครูนะเที่ยงนะคะสอนเลยจอห์นครูใหม่คะครูมันไม่เที่ยงแล้วครูมันมืดแล้วค่ะเออมัน พี เอ็ม หนึ่งทุ่มแล้วจะสองทุ่มแล้วเนี่ยไอ้ ไปแล้วโรงเรียน โรงเรียนแตก โอเคได้เวลากลับมาขายพิซซ่านะไปโรงเรียนทำไมให้ปวดหัว พิซซ่าไหมครับพี่ พี่ <laughs> พี่ไปช่วยด้วยพิซซ่าครับพี่ ไปไหนละอะไรสนใจพิซซ่าไหมครับผีผมไม่ใช่ผีผมเป็นคนส่งพิซซ่าเอาพิซซ่าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่เป็นบ้าเหรอ ผมไม่ได้เป็นบ้าผมเป็นคนขายพิซซ่าผมเป็นคนส่งพิซซ่าแล้วไหนว่าจะเอาพิซซ่าไงสรุปเอาไหมพิซซ่าเพื่อนเราปยอขอโทษนะไม่เป็นไรครับไม่เราไม่ได้ปยอไม่เอาก็บอกกันดีๆก็ได้ เฮ้ยใครสั่งพิซซ่าคุณรอผมสักครู่ พิซซ่ามาส่งแล้วจ้า ใครขึ้นมาวะเนี่ย ฮึบพิซซ่ามาส่งแล้วครับค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ฮึบนี่ ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับค่ะนี่เป็นไงในที่สุดก็มีคนสั่ง Delivery ปกติเราต้องไปหาลูกค้าเอง วิแล้วนั่นบ้านใคร บ้านพักคนชรา <laughs> หาไม่บ้านบ้านพักคนชรา มันไม่มีคนเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง พิซซ่าไหมครับ ไม่สนใจตื้อตื้อลูกปืนไหมครับตื้อตื้อลูกปืนหรอมานี่ดิ เอาไว้แล้วใครมาเข้าตรงนี้เนี่ย โอแก บังอาจมากนี่ นี่ไงล่ะ <laughs> ตื้อตื้อตื้อลูกปืนหรอ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พิซซ่าไหมพี่